เดียร่าลีครับ ให้ขนาดขึ้นมาแล้วทะลุมาหลุดเลยครับโอ้หลุดเดียวในกรอบแล้วแปรลูกนี้ หนึ่งศูนย์ เลยครับแปดนาทีเท่านั้นเอง ขึ้นนำแล้วครับทีมเยือนบางกอกครับโอ้โหจังหวะของอานนท์บุตรผาครับ หลุดเข้าไปโอ้เกมรับของทางพิษณุโลกก็พลาดเหมือนกันครับจังหวะนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแปดนาทีครับ ทีมเยือนบุกนำแล้วครับ โอ้โหนี่แฟนบอลของบางกอกครับตามมาเชียร์ด้วยครับโอ้ ถือว่าเดินทางไกลพอสมควรครับ
ทีมสโมสรฟุตบอลบางกอก
อาครับออกนำเร็วครับ
เอฟซีขึ้นนำพิษณุโลก ทีเอสวายเอฟซี
รองจ่าฝูง
หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขสิบสามนะครับ
บางกอกเอฟซีดูอีกทีครับ จังหวะ จับแล้วให้ลูกนี้ไม่ล้ำหน้าเลยครับทะลุมาจากด้านหลังจังหวะให้น่าจะเป็นวานิชใจแสนครับแล้วยิงโอ้โห ยิงสวนกับอมรินทร์เนี่ยครับวานิชให้ครับวานิชให้มาแล้วหลุดเลยครับ เดียวเดียวมีเวลาเลือกมุมเลยครับแล้วก็ยิงเรียดผ่านมืออมรินทร์เข้าไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหทีมเยือน ได้ประตูนำเร็วมากครับแปดนาทีเท่านั้นเอง บอลตรงกลางครับฮาชิโมโตะ เปิดยาวขึ้นมาในกรอบกลับจับได้ด้วยโนโตะแต่มุมไม่มีมุมไม่มีรอเพื่อนแล้วยิงเองเลยครับโอ้ปัดแล้วเข้าประตูครับโอ้โหสองศูนย์ แม่มุมไม่มีแล้วแต่ว่าถือว่ายังนิ่งครับ โนโตะครับยิงขึ้นนำให้กับทาง บางกอกเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ โอ้โหอมรินทร์ปัดแล้วครับแต่แต่เอาไม่อยู่แต่เจ้าตัวก็ยังกระเพกอยู่นะครับ นี่ขนาดเจ็บแต่ว่ายังยอดเยี่ยมครับ
ผู้ทำประตูที่สองให้กับสโมสรบางกอกเอฟซี
สามสิบสองนาทีครับ
ได้แก่
จังหวะจบสุดท้ายนี่
หมายเลขยี่สิบ
ความคมต่างกันจริงครับดูครับ
มา โต
จับแล้วรอเพื่อนครับคือมุมเหมือนจะไม่มีแล้วแต่โนโตะตัดสินใจยิงเลยครับโอ้ยปัดไม่ออกครับลูกนี้
โนโตะนะครับ
ปัดแล้วบอลไม่ข้าม คือบอลยาวมาเนี่ยเราไม่เห็นจากภาพช้าว่ามันล้ำหรือเปล่าว่าตัดมานี่ออกจากเท้าคนส่งแล้วโนโตะหลอกเหมือนจะรอเพื่อนนะครับแต่ยิงอัดเลยอืมอมรินทร์ลูกนี้ปัดแล้ว ปัดแล้วไม่สามารถที่จะทำให้บอลหลุดจากกรอบได้ครับดูครับ ปัดแล้วกลายเป็นย้อยเข้าประตูไปเลยครับโอ้ สองศูนย์ครับ บางกอกขึ้นนำนาทีที่สามสิบสองครับ มาซาฮิโตะโนโตะครับ ยูอาร์มี่ยิงประตูเดียวครับในเลกแรกที่ลงเล่นให้กับอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับ มาเกมนี้ประเดิมกับบางกอกด้วยประตูเลยครับจังหวะสวนของบางกอก ชยาวัฒน์ออกไปทางซ้าย อานนท์ ขอไปครับเป็นวรนาถครับวรนาถทองเครือหนีมาได้ขวาด้วยแล้วยิงลูกนี้โอ้โห สุดๆเลยครับนาทีที่เจ็ดสิบสาม สามประตูต่อศูนย์ครับวรนาถทองเครือครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วจบไม่ได้โค้ชเบฟปรบมือให้เลยครับ อืม ยิงดีครับยิงดีมาก
ผู้ทำประตูให้กับสโมสรบางกอกเอฟซี
ส่วนอารมณ์คนนี้นี่คนละเรื่องครับ โค้ชแอดประเสริฐ
ได้แก่หมายเลขสามสิบสาม
ดูครับจังหวะขึ้นมา
วรนาถทองเครือ
คือข้างหน้าไม่มีใครเลยครับวรนาถก็รออยู่อานนท์จะพยายามจะวิ่งอ้อมหลังแต่พอตัดได้แล้วยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหหมดสิทธิ์ครับอมรินทร์ ดูดีครับรออานนท์วิ่งอ้อมหลังแต่แตะหลบคิมดงวีได้แล้วกดเลยครับด้วยขวา สวยงามครับ
และเป็นการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับทีมสโมสรบางกอกเอฟซีหมายเลขยี่สิบสี่ออกครับ
สามศูนย์ครับ
วิกเตอร์ เบียร่าอาลีออกหมายเลขสามสิบห้าลงเล่นแทนครับ
และนี่เป็นประตูที่สี่ของเขาครับในปีนี้ครับวรนาถทองเครือ
ณรงค์ศักดิ์กระจ่างตา
โค้ชเรสปรบมือให้เลยสี่ประตูแล้วครับในซีซั่นนี้กับบางกอก อืมบางกอกมันจะมีขยับเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนแล้วครับตัวผู้เล่นคนสุดท้าย พีอาร่าอาลีเหมือนจะไม่อยู่ในสนามแล้วนะครับเดี๋ยวรอเช็คอีกทีครับ สามศูนย์นะครับ บางกอกวันนี้ ถึงตรงบอลยศก็ไปอยู่เชียงใหม่ อ่าบอลข้ามมาไม่ล้ำไม่ล้ำแต่ว่าจับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่สุปกรณ์ยังได้หันหน้าหาประตูจ่ายมาลูกนี้ซูซูกิซูซูกิในกรอบยิงเรียดลัดมาแล้วโอ้โหมีซ้ำครับแม่วรวุฒิปัดมาเข้าทางสุปกรณ์นาคน้อยครับยิงไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสาม ก็สู้ครับสู้พิษณุโลก ได้ครับความพยายามครับเราก็เห็นว่าทั้งเกมพวกเขาก็พยายามที่จะลุยเพื่อเอาประตูคืนนะครับ แม้จะโดนนำไปไกลก็ตามดูจังหวะให้ไม่ล้ำครับลูกนี้ ไม่ล้ำแล้วก็ซูซูกิจับมุมไม่มีแล้วครับก็ยิง ยัดเข้าไปแล้วกลายเป็นว่าวรวุฒิไปปัดเข้าทางพอดี จังหวะตามมาของธนาศรีพันดอนก็ช่วยวรวุฒิไม่ทันครับดูครับยิงซ้ายยัดเข้าไปไม่มีใครเลยครับตรงนั้นเกรียงไกรก็อยู่ในตำแหน่งที่ ห่างออกไปครับ ดูครับจังหวะของซูซูกิครับยิง ไปแล้วก็ไปติดมือ หนึ่งประตูต่อสามครับได้มาในช่วงท้าย พิษณุโลก ตามมาห่างๆ แต่เวลาจะหมดแล้วนะครับตรงนี้ มีทดเวลาอีกสามนาทีครับ ต้องดูครับว่า
ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาหลังสามนาที
จะจบยังไงครับเกมนี้ สาม ต่อหนึ่งครับบางกอกนำ